เตือนภัยส่งจดหมายหลอกลวงประชาชนนะครับแอบอ้างว่าได้รับรางวัลหรือว่าได้รับของขวัญให้สแกน QR Code ท่านอย่าสแกนหรือว่ากดลิงก์ใดๆเด็ดขาดเพราะจะโดนแอปดูดเงินหมดเกลี้ยงในบัญชีเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยหมอแลบแพนด้าได้โพสต์ข้อความแจ้งเตือนประชาชนว่าตอนนี้มีการส่งจดหมายหลอกลวงไปที่บ้านต่างๆนะครับโดยเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นจดหมายแอบอ้างแสดงความขอบคุณแล้วก็มีการ์ดลุ้นรางวัลส่งมาให้ระวังให้ดีอย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในการ์ดเนี่ยจะให้ประชาชนเนี่ยขูดเลขรางวัลลุ้นของขวัญนะครับแล้วก็หลอกลวงให้สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนลุ้นรางวัลหรือว่ารับรางวัลนะครับแต่เมื่อสแกน QR Code ไปแล้วเนี่ยก็จะ โดน ติดตั้งแอปดูดเงินโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับจากนั้นเงินในบัญชีก็จะโดนโอนออกไปจนหมดก็ฝากให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังไว้ คนที่บ้านบุคคลในบ้านของท่านที่คิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่จะโดนหลอกในลักษณะนี้ก็ช่วยกันให้ข้อมูลและระมัดระวังให้ดีนะครับ